เจาะแจ๊ะริมจอ
รุ่นใหญ่ไอดอลพี่ไอายของน้องลำเพลินแทบจะเป็นเงาเสียงเพราะฝึกร้องเพลงอายมาตั้งแต่น้อยพอเติบใหญ่มาก็ก็อปปี้โชว์โอ้โห เหมือนยันเข็มขัดนะคะ
บ่มี บ่มีคำสัญญาใดๆมีแค่หักจากหัวใจ ที่ยกให้เจ้าเบิดชีวิตอาย สาธุเด้อ
จะเป็นให้ได้เลยเหรอ <laughs> ก่อนเจอไหมไทยเจอไหมพรมก่อนเลยจ้ะกลายเป็นศิษย์เอกเก็บทุกเม็ดกะเฮ็ดคือโพดโพ่นอคอยอยากได้เข็มขัดจะซื้อมาแต่ใส อย่าลืมเอาไปคืนไอ้ไหมไทยเด้อ
เจาะแจ๊ะริมจอ